ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยผม หวังไม่มีหวังอะไรนะแต่ผมได้รับเหรียญ พระราชทานจากฝีพระหัตถ์
เอ่อของประเทศใช่ไหมคะ
ของพระเทพ
อืม
เป็นผู้อนุ
ดีจังเลย
รักษ์มรดกไทยดีเด่น อันนี้คือหินเหล็กน้ำพีนะ หินเหล็กน้ำพี
ต่อดาบอะไรอย่างนี้
เออตีตีจากหินนี่เป็นดาบ
ก้อนก้อนก้อนก่อนจะตีมันต้องเอาไปหลอมมันไหมครับ
เอาไปหลอมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หินจากหินเราไปหลอมไหม
เป็นสมบัติ
รีด รีดเป็นแผ่น
เป็นสมบัติของวัดน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์
เป็นเหล็ก
สงสัยอะไรถามนะครับ
อย่าอย่า
เดิมนั้นชาวไทยพวนมาวัดเลยหาบสำรับมาวัดหาบพระเข้ามาวัด
ตอนสาวๆก็ใช้แบบนี้ไปทำบุญ
ฮะ
เขาเรียก
ฮะ
ไปบ้านก่อนได้ไหมคะ
อ่า
โต
ได้ มาวัดแต่ตีสี่นู้นนะ
อันนี้เงินอะไรคะ
เงินตาต่างประเทศ
ของประเทศ
หลายประเทศครับ ประเทศจีน
ของเราอันไหนอ่ะ
ของเราอยู่นี่
เนี่ยของเราขาด อ๋อต้องหาบอย่างนั้นมาเลยเหรอคะสำหรับ
จะ หาบอย่างนี้มาเลยมาแต่ตีสี่
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า
เนี่ยเงินเปี้ยนเงินหางเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เงินหาง ท้ายรางหมู
เออใช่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 
เป็นเงินเก้าสิบแปดหรือแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มั้ง
แม่เก็บแม่เก็บไปเยอะ
มีพระสำริดครับ พระสำริด
อ๋อค่ะ โอ้พักค่ะ
ของเราเข้าไปกราบได้
เอาไป
กราบได้ให้ร่ำให้รวย หายไปสามสี่ครั้งแล้วพระสำริดโรงเรียนแล้วอยู่กับบ้านใครไม่ได้เดือดร้อนต้องเอามาคืน
อืม
แล้วแล้วแล้ว ก้อนอะไรครับ
ก้อนลูกนิมิตสมัยไทยพวนมาสร้างอุโบสถอยู่ใต้ต้นพิกุลเนี่ย
อืม ก็ทำหลังคาอย่างดีนะ ปลูกกันความร้อนด้วย
สงสัยอะไรถามได้นะครับ หนังสือโตธรรมพัวพวนเดิมนะคนพวนมีอักษรใช้เป็นของตนเองนะ สมัยก่อนสมัย อ่า กรุงอะไร ก่อนกรุงศรีกรุงกรุงกรุง กรุงสุโขทัยหรือ
อยุธยา
อ่า
สุโขทัย
มีหนังสือ
ก็ ดูแล้วเออเขียนคล้ายๆคล้ายๆเอ่อภาษา มังคตนะครับเนี่ย
อ่าไม่ใช่ตัวหนังสือตัวพวนเลย
ครับ
นี่กรมศิลป์เข้ามาดูหมดแล้ว
อืมอืมเดี๋ยวดู
เปิดดูได้ไหมครับเนี่ย
เปิดได้ครับเปิดได้
ขอดูหน่อยว่า ขนาดใส่แว่นนี่ยังไม่ได้เรื่องเลยนะ ไปตามวัย ไปตามวัย
ทำไม
แต่ผมมองแล้วผมก็ยังมาทีหลังแล้วเนี่ย
ทำไมว่าแก่แล้วมามองหน้าผมด้วยหรอ
หาแล้วคุณยายหาเรื่อง
เล่มนี้ เจ้าว่ารูปที่หก เขียน แล้วแปลเป็น
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ เขียนว่าไง
เขียนว่าเตือนสติคนก่อนตาย
ไม่เหมือนภาษาพม่าก็
มันคล้ายๆกับมอญตัวอักษรมอญ
สรุปแล้วก็ไทยเหมือนกันเนาะ แยกย้ายกันมา เริ่มแรกมาจากมาจากเวียงจันทร์ใช่ไหมไม่ใช่มาจากตอนเหนือของ เมืองไทยใช่ไหม
เริ่มแรกก็อยู่เมืองพวนอยู่เมืองพวนคือ ไอ้ที่มีไอ้เออ ผมก็ปวดหัวแล้วเด้อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก่อนนะ
เอาเอาของน้ำมาใส่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตีไปครับ มันเป็นเมื่อกี้ก็เล่ากับหมอนั่นแล้วก็คิดว่ามันมาจากทางภาคตอนเหนือ
ไอ้น้อง นกคูณป้านกคูณ
ไม่เป็นไร
ไอ้เมืองพวนนะมีอะไรนะเป็นเอกลักษณ์นะ อ่าทุ่งไหหินไง
อ๋อ
อ่า
อยู่จังหวัดหรืออยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
อยู่หลวงประเทศเมืองลาวและอยู่ทิศ
ทางลาวใช่ไหม ช่วงนั้น
ตะวันออกของหลวงพระวาง
วันนี้แหละผมเขาเอาเขาเอาเหรียญเงินไปเหรียญหนึ่ง
นี่
ของของเก่า
พระราชาธิบดีจิกมี่อ่า
จิมมี่
พระราชทานมาเฮือนะเนี่ย
อ๋อเขาให้มาใช่ไหมคะแล้วเราก็มาใส่กรอบ
อ่าพระราชทาน ใส่กรอบให้มาเลยเออ
อ๋อสอบกรอบให้เสร็จเลยอ๋อ
มา
อ๋อทูตนั่นเอามาให้
มา จะมาไม่ใช่มายื่นให้เฉยๆมีขบวน
อ๋อเหรอคะ
นี่รองสมุหาราชองครักษ์ที่เวลาน้ำท่วมลุยน้ำมาเยี่ยม เป็นต้นเหตุที่จะให้
มาบูรณะ
อาบูรณะ และได้ผมได้เข้าเฝ้าทูลถวายรายงาน
อืม
ผมจะไป จะไปเมืองพวนแล้วนะจะไป สองสามวันเนี่ยจะจะไปเมืองพวนเสียเงินไปแล้วไปยี่สิบเอ็ดคนบ้านดงเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปคนเดียว
เออ ต้องรอ
รอเข้าเฝ้า
รอรับเสด็จอืม
ใครจะไปล่ะ
ใช่
เข้าเฝ้าไม่ดีเลย
ใช่จริงเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเออ
อ่า
นะน่าภาคภูมิใจ
อ่า อาน่าภาคภูมิใจผมสร้างขึ้นมาเนี่ยผม หวังไม่มีหวังอะไรนะแต่ผมได้รับเหรียญ พระราชทานจากฝีพระหัตถ์
อ่าของประเทศใช่ไหมคะ
ของพระเทพ
อืม
เป็นผู้อนุ
ดีจังเลย
รักษ์มรดกไทยดีเด่น
อ๋อค่ะ ดีจังเลยเนาะ เป็นหนูหนูก็ไม่ไปเนี่ยต้องรอรับเสด็จ
นับเสด็จ ท่านรองราชกิเลขาโทรมาหาลุงต้องเข้าเฝ้า
อ๋อ ใช่
แล้วจะไปผมไปไม่ได้หรอกผมอยากไปเมืองลาว โอกาสแบบนี้ใครจะ ได้ยืนใกล้ชิดนะมา
ใช่ ใช่ใช่ถวายรายงานใช่ไหมคะ
มาถวายรายงาน แต่ก่อนนี้คนเขาไม่รู้จักบ้านดงกระทงยามหรอก
อืม
พูดด้วยความจริงใจนะ
ค่ะ
พูดด้วยความไม่ไม่ตัว
ค่ะ
เขาไม่รู้จักบ้านดงกระทงยามหรอก พอผมมาริเริ่มสร้างขึ้นมีโทรทัศน์ช่องหนึ่งมาถ่ายทำ
เนี่ย
ออก เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายทำที่นี่
อืม
พอเอิญที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ไทยพวน
อ๋อค่ะ
เขามาถ่ายทำออกอากาศ เพียงสี่ห้านาที ต่อมามีอีกรายการหนึ่งตามเสด็จประพาสต้นโอ้ยออกทั่วเลยออกหลาย ออกเฉพาะบ้านดงเนี่ย หลังจากนั้นมีสามสิบกว่ารายการ เมื่อ
อ๋อมาถ่ายทำที่นี่ใช่ไหมคะ
เนี่ยมาถ่ายทำที่นี่เมื่อวันที่สิบสามเดือนนี้มาสามรายการ
อ๋อจำได้ไหมคะมีรายการอะไรบ้าง
สิบ อ่ารายการวันที่สิบสามโปรโมทงานบุญศาสตร์พวนช่อง N อะไร เอ็น บี ที เหรอช่องสิบเอ็ดนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วสิบแปดสิบเก้ามาถ่ายทำ รายการของสุขนคร
อืม
ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ของไอ้รัฐสภา
อืม
แล้วก็รายการสุดท้าย อาหารพื้นถิ่น ช่อง
อ๋อ
ช่องอะไร
แกงไอ้มะมี่อะไรเนี่ยนะ
แกงมะมี่ก็ออกหาปูหาปลา
คือทำจากขนุนใช่ไหมคะ
ก็จากขนุน
ขนุนขนุนอ่อนหรือขนุนที่มันสุก
ขนุนกำลังจะแก่
อ๋อกำลังจะแก่ แกงกะทิเหรอคะ
แกงกะทิครับวันนี้เขาก็เอาทงทำให้
ใช่ค่ะใช่
ให้ทานมั้ง
ใช่ ก็อยากทานอาหารพื้นถิ่นของที่นี่
ฮะตอนตอนนี้ขนม มันมีหายาก
เหรอคะ
มันไม่ใช่ฤดูมัน
ไม่ไม่ใช่หน้าเขา
เออไม่ใช่หน้าเขา
อ๋อแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ครับครับยังอร่อยเหมือนเดิม
<laughs> แล้วมีอะไรอีกคะที่ที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่
ถ้ามี มีแกงบะหมี่ปลาปัน
ค่ะปลา
ปลาปลาปัน
คือปลาอะไรคะ
ปลาปลาปันนี่คือปลาทอดมันน่ะ
อ๋อค่ะ
ปลาพวกปลาฉลาดเนี่ยมาทำปลาปัน
อ๋อใช้ปลาฉลาด
อ่า โอ้แต่ก่อนนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆไม่มีสารพิษ
ค่ะ ค่ะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้กินปลาแดกปลาร้า
ค่ะ อืม
ข้าวก็ไม่มีสารพิษ
ค่ะ
เอาแต่ปุ๋ยคอกใส่
แสดงว่าตอนนี้มี
โอ้ย
<laughs>
ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ก่อนนี้อยู่ด้วยวิถีชีวิตจริงๆ
ใช่
บ้านแต่ละหลังอ่านน้ำบ่อเดียวกัน
ค่ะ
มีอะไรพึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะ
ช่วยเหลือกันดูแลกันไม่มีรั้วล้อมรอบปัจจุบันนี้รั้วล้อมรอบหมด
ค่ะ ไม่ได้
ขนมใส่กระทะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้กินอ่ะ
ค่ะ
วันเนี้ยได้กิน
เอ่อที่ที่พูดมานี่ได้กินทุกอย่างไหมคะ
คงคงจะคงจะไม่ได้กินคือขนมล้มแล้ม
<laughs>
อ่ากับกับอืมอ่าหมกหม้อ
อ๋อ อ๋อวันนี้ไม่มีหมกหม้อ
เออ เออเพราะว่าไม่มีปลาเล็ก ก็คงจะมีอ่าแกงบะหมี่ แล้วก็มีปลาปัน ปลาปันนั่นคือทอดมัน
อ๋อ ข้าวมันปลา
ทอดมันอ่ะทอดมันธรรมดาคนไทยก็เรียกทอดมันแต่คนพวนก็เรียกปลาปันปลาปันนี่คือว่าคืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะหลายๆครอบครัวใช่ไหมอย่างครอบครัวเนี่ยได้ปลามาก็จะทำทอดมัน
อ๋อ
ทอดมันแล้วก็
อืม
จะแบ่งปันเขาเรียกแบ่งปันเขาเรียกปลาปัน
อ๋อก็เลยเรียกปลาปัน
จ้า
ใช้ปลาอะไรคะ
ปลาปลาเล็กอ่ะ ปลาปลากายปลาฉลาดส่วนมากก็จะมีปลากายปลาฉลาดอะนะ แล้วทีนี้พอตอนหลังหายากก็มีปลาเล็กปลา อะไรปลากระดีปลากระดีปลาขาวเนี่ยมาสับ สับแล้วก็ทำ
นี่ร้อยกว่าปีนะครับเนี่ย
โอ้โหลุง
เอาพูดจริงๆนะนะครับร้อยกว่าปี
ยากใช่ใช่